Back to the start. I know I've been playing.
สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้มาพบกับจอยอิ๊หวะแหมแล้วนะเจ้ากับช่วงลงครัว Ep.3 แล้วนะเจ้า วันนี้เราจะมาทำอย่างแม่
แก๋งผักกุ่ม
แก๋งผักกุ่มหรือภาษากลางนะเจ้าเขาฮ้องว่าอะไรอย่างก็ผักคุ้มก็คือมันจะเป็นลักษณะแบบเป็นคุ้มเป็น เป็นฮ้องว่า เป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือว่าเป็นแบบอยู่ด้วยกันแบบต้นเดียวแต่คือมันแบบเยอะๆอ่ะ
เป็นกลุ่มเป็นก้อน
เป็นกิ่งก้านสาขาออกไปก็เลยฮ้องว่าผักคุ้มหรือผักกุ่มนี่เอง มีแบบสรรพคุณทางยาอย่างนี้ก่อนมีก่อน
ตอนที่บ่ได้ดอง เอาเปรี้ยว
เลิศอันนี้ก็คือต่อที่ผักกุ่มยังไม่ได้ดองวันนี้กันเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดู อันนี้ก็คือเฮาก็ดองเสร็จแล้วในการดองผักกุ่มของเฮานี่เฮาจะใช้อย่างในการดองพ่อแม่
ใส่ข่า
มีข่า
มีน้ำข้าวมวก
น้ำข้าวมั่วคือ
น้ำซาวเข้า
น้ำซาวข้าว
อ่ะ คือน้ำซาวข้าวของเรา
อันนี้ดองธรรมชาติ
อันนี้คือดองธรรมชาติแต่ต้องใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือหน่อย
ใส่เกลือนิดนึง แล้วแต่คนชอบเนาะชอบกินเยอะก็ใส่เยอะเยอะกะ
ต้องใส่น้อยเดียวพอ
ก็แล้วแต่ ใส่น้อยเดียว แล้วก็เยอะกันเนาะ อันนี้ก็คือ ก้านสดของมันจะเป็นอี้นะคะคนก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือผักกุ่มหรือผักคุ้มของเราเองผักคุ้ม จะเป็นแบบนี้ อ่ะต่อไปเลยไหมขั้นตอนแรก เราจะทำอย่างก่อน
ต้มผักกุ่มก่อน
ขั้นตอนแรกเราจะมาต้มผักกุ่มก่อนนะเจ้า ต้มไปเลย
อาจจะเอาผักกุ่มใส่หม้อ
โอเค เอาผักกุ่มใส่หม้อแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะตำน้ำพริกมันก่อน
น้ำพริก
ส่วนผสมของน้ำพริกของเรานะเจ้าก็จะมี อันนี้ก็จะมีอันนี้นะเจ้าก็จะมีพริกแห้งแล้วก็กระเทียมแล้วก็
เดี๋ยวรอมันเดือดเราก็ใส่จิ้น
หอมแดง ในเครื่องตำน้ำพริกของเรา <laughs> โอ้ยที่นั่นกันในเครื่องตำน้ำพริกของเราก็จะมีซะอี้นะเจ้า พริกแห้งหอมแดงกระเทียมแล้วก็ถั่วเน่าแต่อย่างนะเจ้ามันจะแมงนูน
อันนี้คือจีน
เนื้อหมู จิ้นนี่คือเนื้อมือมือวะ <laughs> อ่ะแล้วก็อย่างอันนี้กะปิแกง
อันน้ำเดือดก็เอาใส่
แต่ถ้าใครชอบแบบบางคนมันก็จะมามักหาเนาะถ้าใครมักหาก็ใส่หาต่อสุดท้ายถ้าใครมามักหาก็มาต้องใส่มาแล้วแต่คนชอบทำกำหนึ่ง
อันนี้คือแกงเมืองเมืองคือเฮาบ่คั่วน้ำมัน
อ๋อมัน
บางคนเปิดจะคั่วน้ำมัน
อ๋อบางคนก็คั่วน้ำมัน แล้วก็อ่านอะไรอย่างก็อ่ะก็คือเครื่องปรุงของเราก็จะมีเตี้ยเนาะมีแค่ผงชูรสเราก็มาปรุงอย่างเยอะแล้วเพราะว่าแค่ผงชูรสเราก็นัวได้ อ่ะต่อไปเราก็ตำน้ำพริกเลยเนาะ
ใส่พริกเลย
ใส่พริกประมาณหมดนี่เลยกะ ใส่พริกหมดนี่เลย
8-9 เม็ดก็พอ
อ่ะ1 2 3 4
ใส่หมดละ
<laughs> 6 7 8 9 10 11 12 13 13 เม็ดก็คือแบบจะ9 เม็ดแถมแล้ว
แม่น
<laughs> อุ้ยแม่กสิจะทีละอย่างกาเอาวางขั้นก่อน
ใส่หอมเตียม หอมเตียมก่อน สี่ห้าอันก็พอ
อ๋อ
ถั่วเน่า
แล้วก็โขลกให้มัน
ตำกระตุก
ตำกระตงก็มาวันนี้
<laughs>
หนึ่ง เออ
อันมันนานเหลียกแล้วแหละ
เออเอาใส่เลย
ต่อไปใส่หอมเตียม
ใส่กระเทียมหอมเตียมหอมนี่เองใส่ประมาณสัก สามสี่
สามสี่หลีบ
สามสี่หลีบ
ใส่หอมแดง
หอมแดง <laughs> ส่งต่อไหม <laughs> ขอส่งต่อนะ นี่บอก เออ แล้วผักกลุ่มนี่มันจะออกช่วงเดือนอะไรอย่างอีมีก่อนมีบอกก่อน
เนี่ยกะช่วงเดือนเนี่ยกะ
เดือนเนี่ยกะ
เดือนมีนาเมษาเนี่ยกะ
เดือนมีนาเมษาผักกลุ่มก็จะเริ่มออก แล้วก็เก็บได้แต่ช่วงเนี้ยเนาะ
ใส่ถั่วเน่านิดหน่อย
แล้วก็ใส่ถั่วเน่าต้องใส่กะปิเลยก่อน
มาใส่เลย
ใส่หมดเลยเนาะ
แกงแบบเมืองเมือง
อืม
บางคนก็จะคั่วน้ำมัน แต่เฮานี่บ่คั่ว
อืม
น้ำหน่อยก็ได้
ถั่วเน่ากะ พอ แถมก่อน
พอใส่หมูสามชั้น
สมูสามจาน เออไป ไป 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 <laughs> ถ้าเฮาบักแกงนะเฮาก็เอายำก็ได้แล้วแต่คนที่จะแบบจะกินวันนี้อยากกินยำก็ใส่ยำ เออมันยำได้มันก็ ยำแกงเพราะว่าเป็นกระสุนจองกินยำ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 เคยฟังไหม ไม่เคยโอเคเงียบ
ไม่เคยเอาจีนใส่เลย
<laughs> เนื้อหมูของเราแล้วก็ออกจากถุงซิปล็อกของเราก่อนนะครับเพื่อนๆก่อน ใส่เลยกะ
ใส่เลย
เนื้อหมูของเรา แต่ไม่เห็นหน้าฉัน เห็นไหมเห็น ใส่ไปเลยเนาะเราต้องคนไหม
ไม่ต้องคน
ใส่อย่างเงี้ยเหรอ ไกลแล้ว อะไรเนี่ยไม้เหรอ
ว่า
<laughs> เออเออเออ <laughs> ไม่ <laughs> ในกะปิอ่ะ
เออ บางคนเปิ้นก็จะชอบคั่วน้ำมัน คั่วจิ๊น คั่วพริก แต่เฮานี่แก๋งเมืองเมืองเลย
อ๋อ ถ้าแก๋งเมืองๆ นี่คือเขาจะแบบคั่วก่อน คือจะใส่อี้เลยเนาะ
แม่น
อ่ะ มันก็มันจะแรงจะแก้งอะกะ
เออ เออ เนี่ย เปิ้น บางคนเปิ้นชอบอยู่ ชอบมันๆ
มันๆ แบบ มันๆ แบบไหน
มันเลี่ยนเลี่ยน
อันนี้เฮารอมันเดือดมั้ยก่อน
อ
อกมานะเธอ เจอไม่นาน โว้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 
เก็บ
โอเค
เก็บนี่ไปเลยเนาะ
ตำต่อไหม
ต่อ
หนึ่ง สอง สาม
จะได้หมด
เจ้า หลังจากนะเจ้า ตี้มันเดือดแล้วมันก็ เฮาก็จะใส่หอม โอ้ หอมป้อม <laughs> เจ้า หลังจากตี้มันเดือดแล้วเจ้า เฮาก็จะใส่พริกแกงตี้เฮาโขลกไว้เมื่อกี้เลย เฮาจะใส่แล้วเฮาก็จะคนไปเลย เราก็จะคน เท่านั้น ต่อไปนะเจ้า เฮาก็จะปรุงรสกั๋นเลยด้วยแป้งนัวของเฮานี่เอง ผงนัว 1 ช้อนชาหวานๆ นั่นก่อ
ช้อนชา
ก็มันก็ช้อนชาเราเนี่ย ช้อนโต๊ะ <laughs> ก็จะเอาช้อนนี้ กินเลยเหรอ อ่ะ ปรุงไป
ปรุงไปเลย
โอเค อ๋อ ปิ้ง แล้วก็ต้องรอมันเดือดก่อนหรือว่าได้ละ
นี่ อ่ะ จิ้มอ่ะ นี่ค่ะ
จริงมะ
ส้มก่อน
แม่ลองมาจิ้ม
ส้มอยู่ลูก
เออ พอยัง
เออ เดี๋ยวกะ สักกำกะ
เสร็จแล้วเจ้า เออ เราจะมาขั้นตอนสุดท้ายของเราคือการจิมนะเจ้า มาจิมเลยแม่ ไม่อยากกินอันนี้มัน
บดมาแล้วเราก็ใส่หอมป้อมให้หน้อย ลำแต๊ๆ นะเจ้า
ลำแต๊ๆ ละหนึ่ง <laughs> แต่ก็แอบร้อนอยู่เล็ก
ๆ ส้มพอดีพอดี
พอดี ไม่ส้มเกินเนาะ
ไม่ส้มเกิน
อ่ะ ปิดคลิปดีกว่า วันนี้นะเจ้า ช่วงลงครัว Ep.3 ของเรานะเจ้า ก็ขอจบลงเพียงเต้าอี้นะเจ้า อย่าลืมกด
กดไลก์ กดแชร์
และ
กด Subscribe นะคะ
ของช่องจอยอิ๊หวะตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายเจ้า